นิยายเสียงเรื่อง วิวาห์ลวง บทที่สาม เตือนใจและคณิษฐาเผลอหลับและตื่นพร้อมๆกันเมื่อเวลาสามทุ่ม สรุปว่าทั้งสองคนไม่ได้ไปกินอาหารอีสานที่ร้านตามที่ตั้งใจไว้ ต้องลงมาหาซื้อของกินที่เซเว่นแทน อ้าว สองสาว มาซื้ออะไรกัน นี่สามทุ่มแล้วนะ อาคมกับเยาวภานั่นเองที่เข้ามาทัก พี่อาคม พี่เยาวภา มาไงคะเนี่ย พักที่อื่นไม่ใช่หรอคะ พอดีเรานอนเพลินค่ะ เลยไม่ได้ออกไปไหน ต้องพึ่งอาหารเซเว่น โอ้ยไม่ต้องซื้อแล้ว ไปกินข้าวกัน พี่จองโต๊ะไว้แล้ว ไปกับพี่ดีกว่าไม่ดึกหรอก กินข้าวเฉยๆสักห้าทุ่มเที่ยงคืน พรุ่งนี้ไม่ต้องรีบตื่น รถมารับเกือบๆเที่ยงโน่นแหละ คณิษฐากับเตือนใจมองหน้ากัน หัวหน้าชวนไม่ไปก็ไม่ได้ มันจะน่าเกลียด พรุ่งนี้ไม่ต้องรีบตื่น ตกลงว่าทั้งคู่ไปกับเจ้านาย เตือนกับถาอยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ เต็มที่ พรุ่งนี้จะได้มีแรงทำงาน ขอบคุณค่ะเจ้านาย งั้นเราไม่เกรงใจแล้วนะคะ สั่งเลยถา สองสาวสั่งอาหารที่ชอบ บรรยากาศร้านถึงจะสามทุ่มกว่าแล้ว แต่ลูกค้าค่อนข้างเยอะ ดูเหมือนว่าคนเมืองนี้จะนอนกันดึก หลายโต๊ะเหมือนมาเลี้ยงฉลอง ดีที่ไม่มีคนสูบบุหรี่ เป็นร้านอาหารกึ่งร้านเหล้า บนเวทีมีนักร้อง มีนักดนตรี ร้องเพลงเบาๆ สวัสดีอาคม มานานหรือยัง ขอโทษนะ งานเยอะมาก เพิ่งจะปลีกตัวมาได้ เสียงดังทุ้มของผู้ชาย ดังอยู่ข้างหลังของคณิษฐาและเตือนใจ เกือบชั่วโมงแล้ว พอดีเจอน้องเลยชวนมากินด้วยกัน นายไม่มีปัญหานะ ไม่ไม่ไม่ตามสบายเลยยินดี ถา มานั่งฝั่งนี้มา จะได้นั่งกันฝั่งละสามคน หรือเราจะเปลี่ยนโต๊ะใหม่ดี ไม่ต้องหรอกอาทิตย์ นั่งนี่แหละ คณิษฐาลุกไปนั่งฝั่งเดียวกับอาคม และเยาวภา ปล่อยให้เตือนใจนั่งที่เดิม โดยมีผู้ชายที่ชื่ออาทิตย์และผู้หญิงอีกคนเข้าไปนั่งแทนที่เธอ หญิงสาวเงยหน้ามองสองคนที่มาใหม่ ผู้ชายคนนี้อยู่ตรงข้ามบ้านเธอนี่นา ผู้หญิงที่มากับเขาน่าจะเป็นแฟนหรือภรรยา ควรทักเขาไหม ถ้าหากเธอทักเขาแล้วผู้หญิงที่มากับเขาล่ะ จะคิดยังไง นิ่งไว้ก่อนดีกว่า ดูผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้สนใจใคร เชิดเชิดหยิ่งหยิ่งชอบกล ถากับเตือนรู้จักอาทิตย์ไว้นะ เขาเป็นเจ้าของโครงการที่เราจะเข้าไปทำงานกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ สองสาวยกมือไหว้อาทิตย์พร้อมกัน ขอแนะนำนะอาทิตย์ นี่เตือนใจกับคณิษฐา สองคนนี้เป็นคนรับผิดชอบโครงการของนาย อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คณิษฐางงกับท่าทางของอาทิตย์ เขาทำเหมือนไม่รู้จักเธอ แต่เห็นหน้าของผู้หญิงที่นั่งข้างเขาแล้ว เธอก็เข้าใจ ไม่รู้จักก็ไม่รู้จัก ตั้งหน้าตั้งตากินไม่ได้สนใจสองคนที่มาใหม่อีกเลย อยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็แนะนำตัวเองขึ้นมา สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อปรางทิพย์ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าเป็นอะไรกับอาทิตย์ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณปรางทิพย์ ฉันชื่อเยาวภาเป็นภรรยาของพี่อาคม เอาล่ะ ทุกคนลงมือกันเลยดีกว่าค่ะ ดึกแล้วเดี๋ยวถากับเตือนต้องรีบกลับไปพักผ่อน ตลอดเวลาที่รับประทานอาหารร่วมกัน อาทิตย์คุยกับอาคมและเยาวภามีปรางทิพย์คอยเสริมตลอดเวลา ส่วนเตือนใจกับคณิษฐากินและคุยกันเงียบๆสองคน หญิงสาวมีรังสังหรณ์ว่าปรางทิพย์ไม่ค่อยชอบหน้าเธอ ไม่ทราบว่าคุณคณิษฐาต้องทำงานที่นี่หลายวันไหมคะ ในที่สุด ปรางทิพย์ก็โพล่งขึ้นมากลางวง ไม่กี่วันค่ะ ฉันต้องกลับไปดูแลลูก อ้าว มีลูกแล้วเหรอคะ กี่ขวบแล้วคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคุณยังเด็กอยู่เลย มีลูกซะแล้ว นี่แต่งงานอายุเท่าไหร่เหรอคะ ขอโทษนะคะที่ถามตรงๆ แต่ฉันว่าสมัยนี้ก็แบบนี้กันทั้งนั้นแหละ จริงไหมคะ ฉันว่าหน้าตาคุณยังดูเด็กมาก ตกใจนะคะ ที่รู้ว่ามีลูกแล้ว เกือบสามขวบแล้วค่ะ ฉันมีลูกเร็ว ไม่ได้แต่งงานหรอกค่ะ ฉันใจแตก ไม่ต้องถามต่อนะคะว่าเรื่องราวเป็นยังไง มันไม่ดีนักหรอก ฉันไม่ได้โลกสวย แต่ไม่อยากพูดซ้ำให้ตัวเองช้ำใจอีก ฉันต้องการเริ่มต้นใหม่ ตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศบนโต๊ะเงียบกริบเมื่อคณิษฐาพูดจบ ทุกคนมองไปที่หญิงสาวเป็นตาเดียวกัน แต่สิ่งที่เห็นคือคณิษฐาตั้งใจกินข้าวต่อเงียบๆ อาการประมาณว่าห้ามใครก็ตามถามต่อ เออ อาทิตย์ดื่มหน่อยไหม อาคมเปลี่ยนเรื่องทันทีเช่นกัน ยังไงเขาก็เข้าข้างคณิษฐา เอาสิ ได้เลย ดื่มดื่ม อาคมสั่งเครื่องดื่มสำหรับสองคน จากนั้นบนโต๊ะอาหารก็มีแต่เรื่องงาน ทั้งคู่คุยกันเรื่องงานหลายอย่าง ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่คิดเรื่องที่เขาทำเหมือนไม่รู้จัก แต่สงสัยว่าเขาจำเธอไม่ได้เหรอ หรือว่าแกล้งจำไม่ได้กันแน่ ไม่น่าเชื่อว่าจะลืมเร็วขนาดนี้ หรือเพราะว่าเขามีผู้หญิงมาด้วย แต่ช่างเถอะ ถ้าเขาไม่อยากรู้จักหรือจำไม่ได้ก็ช่างเขา ก็นั่นแหละ อาจเพราะผู้หญิงของเขามาด้วย ดูว่าคุณปรางทิพย์นี่ก็คงจะขี้หึงเล็กห่วงเขามาก ท่าทางที่เอาอกเอาใจป้อนนั่นนี่ ที่สำคัญดื่มเก่งด้วย ทำตัวอิงแอบผู้ชายจนแทบจะกอดกันเอาไว้ ไม่อายสายตาคนอื่นบ้างเลย แล้วไม่มีปรามแฟนเลยสักคำ น่าเกลียด เยาวภาไม่ค่อยพอใจผู้หญิงของอาทิตย์นัก เพิ่งเคยเห็นหน้ากันแท้ๆ กล้ามาทำเรื่องส่วนตัว คณิษฐาเป็นคนไม่ยอมคนอยู่แล้ว ด่ามาด่ากลับ ว่ามาว่ากลับ โฟร์แมนช่างไฟช่างอะไรต่างๆ ก็เคยปะทะคารมกันมาแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องยอม เพราะคณิษฐากับเตือนใจฝีมือดี สองคนทำเงินให้บริษัทเดือนเดือนหนึ่งหลายบาท แต่ส่วนตัวเธอก็เอ็นดูสองคนอยู่แล้ว รู้ว่าคณิษฐาเคยผิดพลาด แต่เธอเองก็ไม่เคยไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของลูกน้อง ห้าทุ่ม เตือนใจกับคณิษฐาขอตัวกลับก่อน สองสาวอารมณ์ไม่ค่อยดีนัก เกรงใจอาคมกับเยาวภา ถึงได้นิ่งเสีย ขณะนิ่งแล้วก็ยังไม่วาย ปรางทิพย์ถามนั่นนี่จนน่ารำคาญ ผู้ชายของเขาก็น่าเกลียด ไม่เตือนคนของตัวเองบ้างเลย ปล่อยให้พูดเลอะเทอะ พูดแต่เรื่องคนอื่นอยู่ได้ แวะเซเว่นก่อนนะเตือน พรุ่งนี้ช่วงเช้าเราว่าง ขอซื้อเบียร์ก่อน ดี เตือนก็อยากดื่มเหมือนกัน โมโหยายปากแดงหน้าปลอมนั่นจังเลย ปากไม่ดี นี่ถ้าไม่เกรงใจพี่อาคมกับพี่โยภานะ แล้วก็เห็นว่าผู้ชายเป็นเจ้าของโครงการที่เราต้องทำนะ ถาฟาดอีกแน่ๆ หยิบปลังที่ปากแดง นี่ ถา ทำไมคุณอาทิตย์นั่นก็ดูดีนะ รวยขนาดนั้น หาผู้หญิงข้างกายดูดีมีชาติตระกูลหน่อยก็ไม่ได้ นี่อะไรก็ไม่รู้ อายุเท่าไหร่อ่ะ แต่หน้านี่ไปก่อนเลย ทั้งคู่เดินออกจากเซเว่นกลับโรงแรมแบบไม่รีบนัก ใครผ่านไปผ่านมาเห็นเป็นเรื่องปกติ ผู้หญิงสาวสวยหุ่นดีวัยทำงานสองคน ถือกระป๋องเบียร์ เดินไปด้วย ดื่มไปด้วย หายเข้าไปภายในโรงแรมหรูหรา ใหญ่โตใจกลางเมือง ต่อไหมถา หรือจะขึ้นห้องเลย ขึ้นห้องดีกว่า ถาไม่เป็นอะไร สบายมาก ไม่ใช่ไม่เคยเจอ เจอจนชินแล้ว เมื่อไหร่นะ คนถึงจะมองแม่เลี้ยงเดี่ยวว่าเป็นแม่คนหนึ่ง เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง แถมเก่ง เราไปห้ามพวกเขาไม่ให้คิดไม่ได้หรอก คนเราต่างจิตต่างใจ ตัวเรานี่แหละ ต้องทำใจให้เข้มแข็ง ไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้ เตือนเป็นกำลังใจนะถา แล้วนี่พี่นกโทรมาหรือยัง น้องทำเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นมากแล้ว คิดว่าถากลับไปนี่หมอคงอนุญาตให้น้องทำกลับบ้านได้ ดีแล้วล่ะ ขอให้พี่นกเป็นคนดี รักน้องทามและเห็นใจถามากๆ ขอบใจนะเตือน ไม่มีใครเข้าใจถาเท่าเตือนอีกแล้ว อ๋อ พี่อาคมกับพี่โยวภาด้วย พี่สองคนดีกับเรามาก จะว่าไปแล้วคุณอาทิตย์นั่นก็น่าจะเตือนผู้หญิงของเขาบ้างนะ ไม่ใช่ปล่อยให้พูดไปเรื่อย ช่างเขาเถอะ ทำไม่สนใจหรอก เรามาทำงาน ตั้งใจทำงานให้เสร็จแล้วจะได้รีบกลับบ้าน เตือนมีลางสังหรณ์ว่าเราสองคนจะต้องเจอยายปรางทิพย์นั่นบ่อยๆ เพราะอะไรทำไมถึงคิดแบบนั้น ก็เขาเป็นแฟนคุณอาทิตย์ แล้วคุณอาทิตย์ก็เป็นเจ้าของโครงการที่เราทำงานให้ ยังไงก็ต้องเจอกัน คุณผู้ชายนั้นมาตรวจงานหรือคุยงานกับเรา ยายนั่นก็ต้องมา เราไม่ได้มาบ่อย ถาว่าเขาคงไม่เข้ามายุ่งกับงานเราหรอก มันก็ไม่แน่นะถา เตือนว่ามันยังไงก็ไม่รู้ ไม่ถูกชะตาเลย ไว้เขามายุ่งเรื่องงานค่อยว่ากันอีกที ทุกอย่างเราวางระบบมาอย่างดีแล้ว แต่ถ้าจะมาเปลี่ยน เพราะเป็นแฟนเจ้าของโครงการ เขาก็คงคุยกับพี่อาคม คงไม่คุยกับเราหรอก แต่เราเป็นคนทำนะถาอย่าลืม ถ้าเป็นแบบนั้นถาก็คงขอย้ายไปทำส่วนอื่นดีกว่า พูดเหมือนพี่อาคมกับพี่เยาวภาจะยอมเลยเนอะ เตือนว่าไม่มีทางหรอก อย่าเพิ่งคิดไปไกลขนาดนั้นเลยเตือน มะรืนเราก็กลับบ้านกันแล้ว งานเราตากแดดตากลม คุณนายเขาคงไม่มาดูตลอดเวลาหรอกนา นี่ถา จริงๆนะยายนั่นน่ะ มองถาแบบคิดดีไม่ได้เลย นี่ไปสังเกตเขาขนาดนั้นเลยเหรอ พอเธอเตือน ถาจะอาบน้ำแล้วนะ ไม่อยากพูดเรื่องคนอื่นแล้ว คิดถึงลูกมากกว่าอะไรทั้งหมดเลย เตือนใจหยุดพูด รู้ว่าเพื่อนไม่อยากพูดถึงคนอื่น ก็เธอคาใจกับสายตาของแม่นั่น แค่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก ก็ตั้งท่าว่าไม่ชอบหน้าเธอกับเพื่อนแล้ว ยังไงก็ต้องทำงาน หวังว่าเธอคนนั้นจะไม่มายุ่งกับงานที่รับผิดชอบ คณิฐาตั้งใจไว้ว่าพรุ่งนี้จะคุยงานและส่งมอบงานให้เสร็จเรียบร้อย ไม่อยากอยู่หลายวัน ไม่อยากให้เกิดปัญหาอะไร หรือถ้ามีปัญหาก็อยากแก้ไขให้อยู่ในกำหนดสามวัน ห่วงลูก น้องทำเข้าโรงพยาบาล อาคมกับเยาวภาไม่รู้เรื่อง เธอจะใช้เหตุผลนี้ขอกลับก่อน ก่อนนอนหญิงสาวชาร์จแบตโทรศัพท์ ขณะที่กำลังจะนอนเสียงไลน์เด้งรัวๆ โดยปกติเธอมีไลน์กลุ่มทำงานหลายกลุ่ม แต่เวลานี้กลุ่มไหนกันที่ส่งงานดึกดื่น ช่างซ่อมรถนั่นเอง ส่งรูปรถมาให้ดูบอกว่ารถซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะให้ส่งที่บ้านไหม หญิงสาวตอบรับทันที ไม่คิดว่ารถจะเสร็จเร็ว เธอให้ช่างส่งรถพรุ่งนี้เช้าที่เดิม กุญแจวางที่เดิมและให้รับรถของอู่กลับไปเลย กุญแจยังอยู่ที่เดิม นึกดีใจที่คุยกับช่างโดยตรงไม่ต้องผ่านเจ้าของอู่ เพราะวันนี้เธอรู้แล้วว่าเขาคงไม่อยากคุยกับเธอสักเท่าไหร่ คงเกรงใจคุณปรางทิพย์นั่น ก็ดี สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย เธอกับเขาจะได้ไม่ต้องสนทนากันอีก มีความรู้สึกว่า เขานิสัยแปลกๆ รถจากบริษัทมารับเตือนใจกับคณิษฐาที่โรงแรม โครงการงานที่จะต้องทำอยู่อีกอำเภอไม่ไกลจากตัวเมืองนัก และถ้าวันนี้งานไม่เสร็จ สองคนต้องพักค้างคืนที่อำเภอนั้น ซึ่งทั้งคู่เตรียมใจไว้แล้ว ที่ห้องประชุม อาคมกับเยาวภาและพนักงานอีกหลายคนมารอ อาทิตย์เข้ามาเป็นคนสุดท้ายเขานั่งหัวโต๊ะ ขวามือเขาคืออาคม เยาวภา เตือนใจและคณิษฐา ฝั่งซ้ายมือเป็นหัวหน้างานห้าคน ซึ่งเป็นผู้ชายทั้งหมด คณิษฐาเบื่อที่จะตอบคำถามของเจ้าของโครงการเหลือเกิน เขาละเอียดมาก งานในส่วนที่เธอรับผิดชอบต้องแก้ไขหลายอย่าง ทั้งที่ไม่ควรแก้ นิดๆหน่อยๆ ทั้งที่หัวหน้างานเกือบทุกคนบอกว่าไม่เป็นไร เล็กน้อยมาก ประชุมเสร็จ ทุกคนรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกัน คณิษฐาตัวติดกับเตือนใจตลอดเวลา หญิงสาวชวนเพื่อนไปนั่งกินข้าวรวมกับหัวหน้างานผู้ชาย อ้างว่าเดี๋ยวจะต้องทำงานด้วยกัน จะได้ทำความรู้จักกันไว้ ซึ่งอาคมกับเยาวภาก็เห็นด้วย ช่วงบ่ายทั้งคู่ออกไปหน้างาน อาคมเยาวภาและอาทิตย์อยู่คุยงานกันต่อ คืนนี้ อาทิตย์ขอเลี้ยงอาหารเย็น เตือน คืนนี้ถามว่าจะไม่ไปกินข้าวด้วยนะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย เหมือนจะไม่สบาย ได้ ไม่เป็นไรเลย เตือนบอกเจ้านายเอง ขอบใจนะเตือน ถ้าอยากพักผ่อนไม่ว่ากันนะ ตกลงตามนั้นเตือนเข้าใจ ถาพักเถอะ สี่โมงเย็นทั้งสองคนทำงานเสร็จ เดินทางด้วยรถของบริษัทกลับที่พักทันที ระหว่างทางคณิษฐาขอแวะซื้อยาและอาหารที่ร้านสะดวกซื้อ เตรียมไว้กินช่วงเย็น ถา รีบอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวแล้วก็กินยานอนเลยนะ ไม่น่าเกลียดใช่ไหมเตือนที่ถามไม่ไปด้วย ไม่น่าเกลียดหรอก เดี๋ยวเตือนจัดการเองไม่ต้องห่วง ถานอนไปเลย ทาไลน์ไปบอกพี่พาแล้วแต่พี่ยังไม่อ่าน บอกเรื่องลูกไม่สบายด้วยแล้วก็ขอกลับกรุงเทพพรุ่งนี้ สัปดาห์หน้าถึงจะกลับมาดูงานอีกที ดีแล้วดีแล้ว นี่เตือนยังสงสัยนะว่าทำไมถามไม่บอกเจ้านายว่าน้องทำเข้าโรงพยาบาล จะได้ไม่ต้องห่างลูกมาไกลแบบนี้ ไม่หรอกถาคิดดีแล้ว ยังไงช่วงนี้น้องทามก็ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลอยู่ดี อีกอย่างมีพี่นกคอยไปเยี่ยมให้ ถาวางใจ ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้ว แต่ตอนนี้รีบกินข้าวกินยา นอนพักทำใจให้สบาย ที่เหลือเดี๋ยวเตือนจัดการเอง หกโมงรถจะมารับ เตือนไปอาบน้ำก่อนนะคณิษฐาจัดการกับตัวเองที่นี่แดดแรงมาก แถมต้องเดินดูงานท่ามกลางแดดที่ร้อนระอุ ช่วงนี้เธอไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วทำให้ป่วยง่าย ไลน์ไปสอบถามอาการของลูกและโทรไปขอบคุณพี่นก จากนั้นหญิงสาวเข้าห้องเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้า เชื่อว่าอาคมกับเยาวภาไม่ให้เธออยู่ต่อแน่นอน ถ้ารู้ว่าลูกชายนอนอยู่ที่โรงพยาบาล หกโมงเย็นรถบริษัทมารับเตือนใจ ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงร้านอาหาร ถ้ามาถึงเป็นคนแรก ไม่นานอาคมกับเยาวภาก็เดินทางมาสมทบ กลุ่มของอาทิตย์ยังไม่มีใครมา ถือว่าดี เตือนใจรีบบอกหัวหน้าเรื่องของเพื่อน ถาและเตือนหายไปไหนเข้าห้องน้ำเหรอ ทำไม่สบายค่ะพี่พาเตือนเลยให้กินยาแล้วก็นอนอยู่ที่ โรงแรม ไม่รู้ว่าพี่ทั้งสองอ่านไลน์ของถาหรือยังคะ น้องทำยังอยู่ที่โรงพยาบาลถาเลยอยากจะกลับกรุงเทพก่อน แล้วสัปดาห์หน้าเราจะลงมาดูงานอีกครั้งค่ะ เตือนเห็นว่างานทางนี้ไม่มีอะไรแล้วอยากให้ถากลับไปดูลูก อ้าว น้องทำเข้าโรงพยาบาลเหรอ ป่วยเป็นอะไรและเป็นมากใช่ไหมถึงได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ย แล้วไม่เห็นถาพูดอะไรเลย นี่ถ้ารู้พี่ไม่ให้มาหรอกนะ เยาวภาบ่นยาว ถาเกรงใจค่ะพี่พา แล้วงานนี้ก็เป็นงานโดยตรงของถากับเตือนด้วย ถึงถามาน้องทำก็ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นพรุ่งนี้สองคนกลับกรุงเทพเลย ทางนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่ให้พวกผู้ชายเขาดูให้ ไปนั่งทำงานที่กรุงเทพดีกว่า ท้ากับเตือนก็จะได้ใกล้ๆลูกพี่เข้าใจไม่ต้องคิดมากนะ ขอบคุณพี่อาคมกับพี่พามากนะคะที่เข้าใจคนมีลูก ก็ดีนะที่ลูกๆพี่โตบ้างแล้ว มีปู่ย่าตายายอยู่ครบไปไหนมาไหนไม่ต้องห่วงมาก พวกท่านดูแลหลานดีกว่าเราคนเป็นพ่อแม่ซะอีก โครงการกำลังเริ่มยังไม่มีอะไรมาก ทางนี้เขาก็มีคนทำอยู่แล้วพวกเราแค่มาวางงานให้พวกเขาแค่นั้นเอง ไม่นานกลุ่มของอาทิตย์ก็เดินทางมาสมทบ เขาเปิดโต๊ะใหม่ให้หัวหน้างาน ส่วนตัวเขาเข้ามาสมทบกับกลุ่มของเตือนใจ เตือนใจสังเกตเห็นว่าอาทิตย์มองรอบโต๊ะเหมือนหาใครสักคน จริงอย่างที่เธอคิดไว้ คุณคณิษฐาไปไหนหรอครับ มื้อนี้ถาไม่กินด้วยนะ ไม่ค่อยสบาย กินยานอนพักที่โรงแรม อาคมรู้ว่าเพื่อนจะถาม เลยรีบบอก อ้าวเหรอ เป็นอะไรมากไหมครับคุณเตือนใจ ผมว่าพาไปหาหมอที่คลินิก หรือไม่ก็ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมครับ โรงแรมอยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลเลย ขอบคุณมากค่ะคุณอาทิตย์ แต่ถามไม่เป็นอะไรมากหรอกค่ะ ป่านนี้คงหลับปุ๋ยแล้วมั้ง ไม่ลองโทรไปถามก่อนเหรอครับ ว่าจะไปหาหมอไหม น่า ไม่เป็นอะไรหรอกอาทิตย์ รีบกินข้าวเถอะ เดี๋ยวเตือนต้องรีบกลับไปดูถา เตือน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้รถไปรับที่บ้านนะ จองตั๋วไปเลยสักสามโมงเช้า เยาวภาใจดีแบบนี้เสมอ ทำไมรีบกลับกันล่ะครับ เพิ่งมาเอง อาทิตย์หันไปถามเตือนใจทันที พอดีลูกชายของถายังอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ เห็นว่างานทางนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เลยขอตัวกลับก่อน แล้วเราจะกลับมาดูงานสัปดาห์หน้าค่ะ แต่ฉันยังไม่กลับนะอาทิตย์ จะไปเที่ยวฝั่งโน้นสักสัปดาห์ ก็พอดีถากับเตือนกลับมาตรวจงานแล้วค่อยกลับกรุงเทพพร้อมกัน เดี๋ยวฉันให้ลูกน้องดูแลตลอดทริปเลย เพิ่งรู้ตัวว่าต้องกลับกรุงเทพด่วนเหมือนกัน งั้นเรากลับพร้อมกันนะครับคุณเตือน ทุกคนเงียบ อาทิตย์ขอเอกสารของเตือนใจและคณิษฐา จากนั้นก็โทรสั่งเลขาให้จองตั๋วเครื่องบิน สามที่ พรุ่งนี้สามโมงเช้า อาคมกับเยาวภาเงียบ เตือนใจก็พลอยเงียบไปด้วย อาทิตย์ดื่มกับเพื่อนพูดคุยกันสนุกสนาน นั่นทำให้เตือนใจรู้ว่าสองคนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เรียนมัธยม จนมหาวิทยาลัยเขายังไม่มีภรรยา แต่ก็มีผู้หญิงหลายคนตามประสาคนโสด หนึ่งในนั้นก็คงเป็นปรางทิพย์ ห้าทุ่มทุกคนแยกย้าย อาทิตย์อาสาไปส่งเตือนใจเอง เขาอ้างว่าต้องผ่านทางนั้น มีแต่เธอและเยาวภาที่รู้ว่าเขาคิดอะไร ยกเว้นอาคมที่เมา เดี๋ยวผมขอแวะซื้ออาหารฝากคนป่วยหน่อยนะครับ ร้านนี้ข้าวต้มอร่อย อาจทำให้คนป่วยดีขึ้น ผมรู้มาว่าคุณเตือนใจกับคุณคณิษฐารู้จักกันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ ค่ะ เราสองคนสนิทกันมาก ครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารับไปที่สนามบินนะครับ ไหนๆเราก็จะบินพร้อมกันอยู่แล้ว คุณคณิษฐานี่โสดจริงๆใช่ไหมครับคุณเตือนใจ ฉันเองก็ไม่แน่ใจนะคะ ถาเงียบไม่ค่อยอยากให้ใครพูดเรื่องส่วนตัว ถึงดิฉันจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก แต่ก็ไม่เคยถามเรื่องส่วนตัวที่เพื่อนไม่อยากเล่าค่ะ ครับ ผมขอเข้าไปเยี่ยมได้ไหม อยากรู้ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง ดิฉันว่าถาคงไม่เป็นไรมากหรอกค่ะ นี่ก็ดึกมากแล้ว ป่านนี้คงหลับสนิท เดี๋ยวข้าวต้มนี่ ดิฉันจะให้ถากินพรุ่งนี้เช้านะคะ ขอบคุณที่เป็นธุระมาส่ง พรุ่งนี้พบกันค่ะ เตือนใจยืนมองท้ายรถของอาทิตย์จนรับสายตาแล้วรีบขึ้นห้องพัก กลัวว่าเขาจะตื้อมากกว่านี้แล้วเธอจะปฏิเสธไม่ได้ เตือนเป็นยังไงบ้าง เมาไหม ถา นึกว่าหลับนี่ตื่นนานหรือยัง สักพักแล้วกินยาได้นอนพัก หายแล้วล่ะ ดีแล้วดีแล้ว นี่คุณอาทิตย์มาส่งเตือนนะ แล้วก็แวะซื้อข้าวต้มมาให้ถาด้วย กินเลยไหม ไม่เอาหรอก ไม่กล้ากิน กินสักหน่อยไหม เขาอุตส่าห์ซื้อฝาก เดี๋ยวเขาจะเสียใจ ไม่หรอก เราไม่พูดเขาก็ไม่รู้ทิ้งไปเถอะ หรือเตือนจะเอาไว้กินก็แล้วแต่นะ แต่ทำไม่กินแน่นอน ก็ได้ตามนั้น ไม่กินก็ไม่กิน นี่เตือนบอกพี่อาคมกับพี่พาแล้วนะ ตกลงว่าไม่มีปัญหา เรากลับกรุงเทพกันพรุ่งนี้เก้าโมง แต่ แต่อะไรเตือน คุณอาทิตย์เป็นคนจองตั๋วทั้งหมด เขากลับพร้อมเรา เห็นบอกว่ามีงานด่วนที่กรุงเทพ ส่วนเจ้านายจะข้ามไปเที่ยวฝั่งโน้นหนึ่งอาทิตย์ แล้วอาทิตย์หน้าเรามาตรวจงาน สองคนถึงจะกลับกรุงเทพพร้อมเรา ทำไมเขาถึงจะต้องกลับกรุงเทพพร้อมเรา บอกตรงๆนะเตือน ถามไม่อยากเสวนาหรือพูดคุยกับเขาเลย เห็นไหมผู้หญิงของเขา ดูร้ายจะตาย ดีไม่ดีพวกเราจะซวย แต่เขาก็เป็นลูกค้าเรานะ แถมเป็นเพื่อนกับเจ้านายด้วย ถามว่าจะขอเปลี่ยนสายงานดีไหมเตือน ถามไม่อยากออกนอกกรุงเทพเลย เป็นห่วงลูก เตือนว่าน่าจะได้นะ แต่ต้องจบงานของคุณอาทิตย์ก่อน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะที่ผ่านมาเราทำกันมาสองคนตั้งแต่แรก กว่าจะหาคนมารับผิดชอบต่อ น่าจะยาก ทุกคนก็งานเยอะเหมือนกัน เราจะมีปัญหากับเจ้าของโครงการไหม และพี่อาคมกับพี่พา จะมีปัญหากับเพื่อนไหม ต้องคิดเยอะๆนะถา อืม ถาเข้าใจแล้ว ตื่นไปนอนเถอะ พรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้านกันแล้ว แต่ถาไม่มีปัญหาใช่ไหม ที่เราต้องเดินทางพร้อมคุณอาทิตย์ ทำไงได้ล่ะ แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องตามนั้น ป่ะป่ะ แยกย้ายกันไปนอนเถอะ รุ่งเช้าคณิษฐาตื่นตั้งแต่เจ็ดโมง เธอจัดกระเป๋าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตอนนี้ใจเธอคิดถึงแต่ลูกที่นอนอยู่โรงพยาบาล สองโมงเช้าอาทิตย์มารับทั้งคู่ คณิษฐาไม่ชอบเลย ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวใกล้ชิดกับเขา กลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยหลายอย่าง ไม่อยากมีปัญหากับพวกผู้หญิงของเขา ทาเสร็จหรือยัง รถมาแล้วไปกันเถอะ เสร็จแล้วแม่ลืมอะไรนะ ข้าวต้มไงอยู่ในตู้เย็น ไม่เอา เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวแม่บ้านก็คงมาเก็บไปเอง ทั้งคู่สวัสดีอาทิตย์พร้อมกัน คณิษฐารีบเปิดประตูรถ ยกกระเป๋าขึ้นด้านหลัง แล้วรีบเข้าไปนั่งด้านหลังคนขับ นั่นหมายความว่าเตือนใจจะต้องไปนั่งหน้ากับคนขับ คณิษฐาไม่ได้สังเกตว่าคนมารับ ทั้งหน้าตาของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ขึ้นรถได้หญิงสาวก็ทำงานใน iPad ทันที